วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้พระของเราสี่สิบสี่รูปนะ แต่งดฉันไปสิบแปดรูปรู้สึกว่าพระบางตาวันนี้ แต่เมื่อวาน บัญชีเสาเข็ม <coughs> เขาส่งมา เขาบอกว่า งดในการโอน โอนเข้าบัญชี แต่ยังไม่ปิดเพราะปิดไม่ได้ถ้าปิดก็ต้องถอนออกทั้งหมด อันนี้เขาไม่ได้ปิดบัญชีแต่ว่าเขางด ในการโอนพอเต็มแล้วนะ <coughs> บัญชีเสาเข็มเต็ม อันนี้ก็สุดแท้แต่คณะกรรมการเขา เขาว่ายังไง เราก็ว่าอย่างนั้นเพราะเราเราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรรมการการเงินมีแต่ ถ้ามันขาดเหลือเราก็หาช่วย เขาบอกมันเต็มแล้วเขาก็ปิด สุดแท้แต่ เรื่องของคณะกรรมการเรื่องพ่อสุดใจ แต่ยอด ยอดที่เราต้องการ สามสิบสองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบบาทนะ แต่เราได้ แต่เดี๋ยวนี้สามสิบเจ็ดล้าน หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามสิบบาทสี่สิบแปดสตังค์นะ ที่เขา ที่บัญชีที่ งดการโอนจ่าย <coughs> ต่อไปก็คงจะ พี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมที่จะทำบุญก็คงจะเอาเข้าบัญชี คงจะเซ็นสัญญา เจดีย์ ศาลาลายพิพิธภัณฑ์ คงจะเอาเข้าจุดนั้น แต่เสาเข็ม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ต้น พอแต่นั้นเขาว่านะเขาว่าพอที่คณะกรรมการ แต่เมื่อวาน ทราบว่าได้ตอกทั้งหมด ได้เก้าสิบเอ็ดต้น แต่ก็ยังช้าอยู่นะ ยังช้ากว่ากำหนดการ แต่เขากำลังเร่งเข้ามาอีก เพิ่งทำงานปั้นจันตัวหนึ่งเพิ่งทำงานได้เมื่อวานนี้ แต่ตัวที่สามนี่คงจะเข้ามาประมาณจากยี่สิบกว่า คงจะเข้ามาอีกตอก ไป สามตัวคิดว่าคงจะเร็วแล้วท่านนี่ คืออันนี้ก็คืองาน ตอกเข็มเจดีย์ขององค์หลวงตา ก้าวไปเรื่อยก้าวไปเรื่อยๆแต่เขาก็ ปิดบัญ ปิดการโอนจ่าย ตามไม่จริง พวกเราถ้ามีการ เปิดปิดก็ดีเหมือนกันนะ ชีวิตของเราอย่างที่หลวงพ่อเคยพูด ปีใหม่ปีหนึ่งหลวงพ่อก็เตือนอีกครั้งหนึ่ง ปิดงบนะแต่ละปี ปีนี้ปีนี้ ปีห้าสิบเก้าเนี่ย เราได้ทำอะไรมาบ้าง ชีวิตของเรา อันไหนเป็นประโยชน์ อันไหนเป็นโทษ อันไหนเป็นชีวิตประจำวันธรรมดาธรรมดา แต่เราไม่ได้พูด จุดที่เป็นธรรมดา ธรรมดา เรามองที่ว่า ตัวไหนเป็นโทษ ตัวไหนเป็นคุณ เราให้มองจุดนั้น ถ้ามองที่เป็นคุณ แปลว่าชีวิตของเรามีกำไร ถ้าว่าเราทำไม่ดีเป็นโทษ ทำสิ่งที่มันไม่ดี กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราไปในทางที่ไม่ดี อันนั้นแปลว่าขาดทุน ขาดทุนชีวิต เนี่ยให้พวกเรา ปิดงบ ดู ตลอดถึง อายุของเรามาถึงปูนนี้แล้วอย่างหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อก็มองดูข้างหลังอีกเหมือนกัน เมื่อไรจะปิดงบ มันจวนจวนเข้ามาเต็มทีแล้วเจ็ดสิบกว่าจะมาจวนได้ยังไง เพราะว่า คน ที่ปิดงบ ก่อนหลวงพ่อไปก็มีมากต่อมาก เรา ก็ต้องมองอีกเหมือนกัน เราได้กำกำไร ขาดทุนมากน้อยแค่ไหน เกิดมาทั้งทีชีวิต เกิดมาในชาตินี้ อันนี้ก็อยากจะให้พวกเราทุกๆท่าน ตรวจตราดูเหมือนกันนะ ถ้าหากว่าเรา มีแต่หลงละเลง ไม่ได้ประกอบคุณงามความดี ไม่ได้สั่งสมบุญกุศล ไม่ได้บำเพ็ญ ทานศีลภาวนา ที่พวกเราได้เกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราจะได้เสียเสียท่าเสียที เราควรจะทำควรจะทำอย่างไร ให้เกิดประโยชน์ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของพวกเรา ทุกๆท่าน เพราะนั้นให้เราทดลอง ปิดงบดูสิ ทดลองปิดงบดู ปิดงบน้อยปิดงบใหญ่ไป แต่ผลที่สุด ครั้งสุดท้ายเนี่ยไปปิดงบใหญ่ ถ้าว่าเรา ไม่ทดลองปิด งบดูนะเราอาจจะหลงละเลงก็ได้นะ ว่า เราไม่เคยคิดเลย แต่ตามไม่จริงมันน่าจะคิดนะหัดคิดไว้ เพราะว่าในหลักของพุทธศาสนาแล้ว ตัววิญญาณดวงวิญญาณนั่นน่ะ จะต้องออก จากร่างกายของเรา ไปสู่ปรโลกภายภาคหน้า จุดนั้นเป็นจุดที่พวกเราจะต้องคิด คิดไว้ ถ้าเราเชื่อ ในพระธรรมคำสอนเชื่อ ในพระพุทธเจ้า เราต้องเชื่อในพระธรรมคำสอน ของพระองค์ท่านด้วยเราต้องศึกษา เมื่อศึกษาแล้วนำมาปฏิบัติด้วย เพราะว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไร ตรัสอะไรออกไป พระองค์ก็ไม่ได้บอกว่าท่านทั้งหลายต้องเชื่อ ทุกทุกทุกเรื่องนะทุกคำนะที่เราตรัสออกไป พระองค์ก็ไม่ได้ตรัสอย่างนั้น เออขนาด ท่านยังถามท่านพระสารีบุตรอย่างที่พวกหลวงพ่อยกให้ฟังยกแล้วยกอีก เออพระสารีบุตรยังปฏิเสธเพราะยังไม่ได้นำไปปฏิบัติ นี้ก็เหมือนกันพระธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ยสรุปแล้วต้องพิสูจน์ได้ พิสูจน์ได้ทุกเรื่อง ต้องมีเหตุผล ที่พระองค์ตรัสไปแล้ว อย่างการให้ทาน เออ ทำไมพระพุทธองค์จึงแนะนำให้ทาน การให้ทานเป็นการเสียสละเป็นการเสียเงินเสียทรัพย์สมบัติของตนเอง ก่อนที่จะได้ทรัพย์สมบัติมาโอ้โหหามา แทบล้มแทบตาย เหลือเหงื่อหยดไม่รู้ กี่หยด แต่พอได้มาทำไมพระพุทธเจ้าจึง เออให้เสียสละให้ทาน การให้ทานเป็นยังไงและคนไม่ให้ทานนะคนไม่มีเสียสละล่ะ คนเก็บหอมรอมริบตลอดไม่มีการเสียสละไม่ให้ ตกไม่ให้ตกไม่ให้หล่นเลย กับคนหนึ่งที่ได้มาแล้วก็รู้จักแบ่งปัน คนสองประเภทนี้นะ คนไหนที่น่านับถือน่าเลื่อมใส น่ามีความสุข อ่า เรามองดูแล้วว่าคนที่ให้ทานจะมีความสุขดังด้านจิตใจกว้างขวาง มีพรรคมีพวกมีมือหมู่มีเพื่อน มีมิตรมีสหายมีอะไรเกิดขึ้นก็พึ่งพาอาศัยกัน เพราะเหตุไรเพราะ มีจิตใจกว้างขวาง แต่คนที่ไม่เสียสละขี้ตนีทีเหนียว ไม่มีการให้ทานเฉลย ไปอยู่กับใครใครก็รังเกียจเดียดสันเผลอๆมันจะไป โลภเอาของเอาของเขาไปเสียอีกนะ นี่แหละ อันนี้ก็คือเหตุผลของพุทธะพิสูจน์ได้คือพระพุทธเจ้าสอนให้ทาน พระพระพุทธเจ้าสอนให้ มีศีลมีกฎระเบียบมีกฎกติกาการอยู่ด้วยกัน มีศีลห้าอย่างนี้หลวงพ่อก็เคยอธิบายให้พวกเราฟัง เอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขาคือศีลห้า ข้อที่ห้านี่ก็ให้มีสติสัมปชัญญะ ในการเป็นอยู่ อย่าไปอยู่แบบหลงละเลง ถ้าว่ากินเหล้าเมา สุราตาปืออยู่ทั้งวัน จะรู้จักคิดดีคิดชั่วได้อย่างไรเพราะคนขาดสตินะ นี่แหละอันนี้ก็คือศีล ของพระพุทธเจ้า ถ้า โลกทั้งโลกมีศีล ศีลก็คุ้มครองให้โลกทั้งโลกร่มเย็นเป็นสุข อันนี้มีเหตุผล เรื่องสมาธิ จะทำจิตใจให้เป็นหนึ่งจิตใจให้สงบ จะทำยังไงจิตใจจึงจะสงบ ให้เพ่งจดจ้องอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง ให้จิตใจพักผ่อน แต่เราพักผ่อนทางด้านทางร่างทางด้านร่างกาย แต่ใจของเราเนี่ยคิดปรุงฟุ้งอยู่ตลอด ท่านว่าให้ใจพักดูซิ ไม่ให้พัก แล้วก็ให้ตื่นตื่นขึ้นมาก็คิด พอพักก็ให้อยู่ในซองความสงบนะ นี่แหละอันนี้ก็มีเหตุผลส่วนหนึ่ง ล้วนแล้วแต่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพิสูจน์ได้ แล้วก็คิดติดตามได้ กลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลที่พระพุทธเจ้าบัญญัติได้นะ นี่แหละหลักพุทธศาสนาเป็นศาสนาเหตุผล ไม่ได้พูดแบบ ยกเกินขึ้นมาแล้วก็พูด หาเหตุหาผลไม่ได้ ไม่ใช่หลักพุทธศาสนาคือหลักเหตุผล ในการอยู่ด้วยกัน เรียกว่าการวางศาสนา เพราะนั้นพวกเรา ชีวิตทั้งชีวิตของพวกเราให้ ทดลองปิดงบดูนะ ถึงจะไม่ถึงปิดงบใหญ่ก็ปิดงบ น้อยๆดู แต่ละปีแต่ละเดือนแต่ละวันดู วันนี้เราคิดไปในทางไหนบ้าง วันนี้ ตั้งแต่ ตอนเช้ามาจนถึงตอนเย็น แต่เขาทำมาค้าขาย วันหนึ่งหนึ่งเขาก็ยังปิดงบเล็กซะก่อนใช่ไหมวันนี้เขาขาดทุนกำไรอย่างไร ต่อมากับปิดงบเดือน ต่อมากับปิดงบปี อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ ให้พวกเราปิดงบวันดูสิ ถ้าพวกเราไม่ นานๆยังปิดงบทีหนึ่งแล้วมันจะไม่เห็นนะจะไม่เห็น ความดีความชั่วของตนเองนะ ถ้าหากว่าเรามีความไม่ดี มีแต่คิดเลว มีแต่โมโหโกธาอยู่ทั้งวี่ทั้งวันทั้ง ทั้งอาทิตย์เนี่ยเนี่ยมันก็ทำให้จิตใจ เสื่อมถอยอีกเหมือนกันนะ เออ ให้ข้าว่าหมดกำลังใจ ใจหมดกำลัง แต่ถ้าหากว่าเราประกอบคุณงามความดีเอาสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์เอาทิ้งมัน มันจะมาคิดอะไรมากมายนักหนา ไม่ใช่ว่าตัวเองจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายตายไม่เป็นไม่ใช่นะ จะไปคิดอะไรหนักใจเรื่องอะไร ควรจะปล่อยวางก็ปล่อยวาง แล้วก็ปล่อยวางนะทางด้านจิตใจใช่ไหม เราต้องปล่อยวาง มาทุกจะในโลกนี้จะให้ได้อย่างใจเราทุกอย่างอย่างนั้นใช่ไหม มันเคยมีไหม ในอดีตจนถึงปัจจุบัน มันเคยเป็นเคยมีไหมอย่างนั้นไม่เคยมี ถ้าไม่เคยมีเราจะให้มันเป็นได้ยังไง เพราะนั้นเราต้องทำใจเรานะบางเรื่องนะ ถ้ามันได้มันดีใจเกินไปเออเอาเถอะคราวนี้ดีใจกระโดดกระโดดโลดเต้น เราก็ต้องมองดูอีกสักวันหนึ่งนะ อาจจะเสียใจก็ได้ สิ่งเหล่านี้เพราะว่าได้กับเสียมันอยู่ ในโลกนี่แหละโลกธรรมแปดนี่แหละ ให้ดูตัวของเรานะ นี่แหละคือสรุปแล้วก็คือให้ดู ให้มีสติสัมปชัญญะ ดูตนเองไว้อยู่เสมอนะ ถ้ามันขึ้นมันก็จะไม่ฟูมากถ้ามันลงมันก็ไม่จมมาก มันคล้ายๆกับว่ามัน รู้เท่ารู้ทัน รู้เรื่องรู้ราวรู้มันรู้ตัว ในการเป็นอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือ <coughs> ส่วนหนึ่งอันนี้ก็คือหลักธรรมะธรรมคำสอนของ พระพุทธเจ้าเหมือนกันนะคณะสัตยาญาติโยม ลูกหลานแต่ถึงยังไงก็ให้ สำหรับพระลูกหลานที่อยู่ภายใน ก็เห็นนะภาวนาเนี่ยละเรื่องสำคัญ ผู้ที่ทำการทำงาน ซ่อมแซม เสนาสนะ ที่มันมีปัญหา ปัญหาจากน้ำท่วมคือเอาทำไป ผู้ที่ไม่มีอะไรกันนะ ให้ช่วยช่วยกันดูนะ อย่าไปขี้เกียจปัดกวาดหลวงพ่อนั่ง เดินไปดูกุฏิของพระ เราเห็นผ้าพระ เราก็เห็นกุฏิบริเวณรกๆในบริเวณไม่ใช่หลวงพ่อสบายใจนะหลวงพ่อ พระเณรของเราเนี่ย ทำไม ด้อยประสิทธิภาพ ไม่มีกิจวัตรข้อวัด ทำจิตใจขนาดสิ่งภายนอกก็ยังเศร้าหมองขนาดนี้ ทางด้านจิตใจมันจะผ่องใสได้อย่างไงเนี่ยหลวงพ่อคิดถึงด้านจิตใจพุ่นนะ เพราะนั้นกุฏิของใคร ดูดูให้สะอาดสะอ้าน บริเวณก็ไม่เห็นจะหนักหนาที่ตรงไหน เออ พอจับไม้กวาดขึ้นมาละหาวากหาวายอย่างนั้นเหรอ มันชักจะเกินไปเสียแล้ว ถ้าเป็นนักพจน์นักบวชอย่างนั้น นักพจน์นักบวชต้องสะอาดนอกต้องสะอาดในนะ ที่หลวงพ่อนั่งไปไปเห็น ถนนสายไหนที่นั่งนั่งไปทางหลังวัดนะ นั่งรถไป ตะเวนดูเพราะมันวัดของเรามันกว้างนะ แต่จะให้เดินมันก็วันหนึ่งตั้งหลายกิโลนะ ตั้งพันกว่าไร่นะ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงนั่งรถไปแต่ไปเห็นกุฏิหลังไหนสะอาดสะอาดหลวงพ่อก็อืม มีแววต่อไปภายภาคหน้าความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับ ท่านองค์นี้พระองค์นี้ แต่พอไปเห็นกุฏิหลังไหนรกลุงลังหลวงพ่อเห็นอืม ที่เราสอนบอกกล่าวว่าต้องสะอาดนะสะอาดกายสะอาดวาจาสะอาดใจ สะอาดนอกสะอาดใน สะอาดนอกซะก่อนมันบ่งถึงความสะอาดใน ถ้าว่าข้างนอกก็ยังรกลุงลังขนาดนี้ข้างข้างในน่ะ จะกุ้มมาลุมมาตุ้มกุ้มลุมขนาดไหนเนาะ ใจพระองค์นี้นะ หลวงพ่อไม่ได้มองดูที่อื่นนะหลวงพ่อมองดูหัวใจพระนะ แต่ขนาดกิจวัตรข้อวัด หลวงปู่ล่าท่าน ไปที่ไหนมา ไปที่ไหนมาท่านยังหยิบใบไม้ออกจากถนนหนทาง อันนี้ก็คือหลวงปู่ ท่านว่าเคารพในกิจวัตร แต่หลวงพ่อก็เหมือนกัน หลวงพ่อไปที่ไหนหลวงพ่อก็เขี่ยเหมือนกันใบไม้ออกจากทาง ถึงพ่อจะไม่ได้ปัดกวาดนะ เพราะยังไงก็เห็นว่าพาลูกพาหลานช่วยช่วยกัน แต่เราก็มีภาระส่วนหนึ่ง ที่จะต้อง ดู มันไม่ใช่ของ สนุกเมื่อพวกเราท่านทั้งหลายเป็นพระขึ้นมาผู้เฒ่าขึ้นมาจึงจะรู้ได้หรอก แขกคนไปมาหาสู่ มันไม่ใช่ของนั่นอ่ะ มันเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ เราเป็นพระน้อยพระหนง แสนสะดวกสบายออกกำลังกาย ปัดกวาดนั่นก็เป็นก่อนการกาย กายภาพเหมือนกันออกกำลังกาย ปัดกวาดทำความสะอาด ถ้าออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ยิ่งกำลังกายกำลังใจก็ยิ่งเข้มแข็ง ถ้าคนขี้เกียจขี้ค้านนะ จิตใจมันหดหู่นะเศร้าหมอง เศร้าหมองทางด้านจิตใจ ในเมื่อจิตใจเศร้าหมองก็หมดอะไรตายอยากเลย หมดอะไรตายอยากในชีวิต หมดอะไรตายอยากในการเป็นนักเพชรนักพจน์นักบวชนะ มันไปอย่างนั้นนะพระลูกหลานนะ เพราะนั้นต้องดูนะกิจวัตรข้อวัดของตนเอง บริเวณที่พักของตนเองต้องทำความสะอาด ปัดกวาดวันละสองครั้งนะ พอกลับไป ไปไปถึงวัดไปถึงกุฏิปัดกวาด บริเวณ พอ ตอนบ่ายมาเอาปัดกวาด ยังค่อยกลับมา หรือพอกลับมาทำกิจวัตรไปแล้วกลับไปกับไปปัดกวาดบริเวณพักของตนเอง อันนี้หลวงพ่อทำมาแล้วจึงมาบอกให้พระลูกหลาน ให้หลวงพ่ออยู่ที่หลังกุฏิหลวงตาเนี่ย เป็นป่าคึ้มใหญ่อยู่ในต้นร่มต้นไม้ ตื่นเช้ามากันนะก่อนเดินยังกรมก็ปัดกวาดเบาๆเพื่อไม่ให้มันเสียงดัง พอตก ตอนเย็นมาก็ ปัดกวาดนะค่อยออกมาข้างนอกนะ เพอเพอๆกลับเข้าไปอีกฉันบิณฑบาตเข้าไปเห็นมันรก เอาปัดกวาดอีก นะ จนเป็นที่ยอมรับขององค์หลวงตา หลวงตามีแขกคนสำคัญมา มาวัดของท่าน มามาท่านก็พาเดินไป พาเดินไปกุฏิของหลวงพ่อนะ เพราะถ้าถ้าเดินไปแล้วมันไม่ขายไม่ขายหน้าขายตาท่านใช่ไหมล่ะ เออไปเห็นก็เห็นทางเดินยังกรมบ้างเออท่านก็เนี่ยพอเห็นท่านมาแล้วก็หลบไปทางอื่นถ้าเห็นแขกมาได้ยินเสียงแขกมุมมามุมมามา สองหลวงตาตัวนี้ แล้วก็หลบ ไปทางอื่น <coughs> ท่านก็มาท่านก็นี่แหละที่อยู่ของพระนะเป็นอย่างนี้ละ นี่ทางเดินโยกมอันนี้เป็นที่ให้อาหารกระแต ท่านก็ยืนพูดคุย กับญาติโยมผู้ที่นั่นน่ะสมัยก่อนแขกคนยังไม่มากใช่ไหมล่ะ หลวงตาก็พาไป แต่พอแขกคนมากหลวงตาก็ไม่ทำอย่างนั้นแหละท่านนี่น แต่ถึงยังไงท่านก็ยังบอกว่านี่สถานที่ของพระอยู่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะนะ นี่แหละ <coughs> อันนี้ก็คือ ครูบาอาจารย์องค์หลวงตา <coughs> เนี่ย ที่พักของหลวงพ่อเนี่ยอยู่ทางหลังกุฏิของท่าน ห่างไปประมาณสัก สองสามร้อยเมตรมั้ง เป็นต้นไม้ใหญ่เนี่ยมีทางเดินจงกรม จากนั้นก็พูนดิน ดินจากนั้นนะ ตกแต่ง ให้เรียบร้อย ปัดกวาด สะอาดสะอ้าน นี่แหละอันนี้ก็คือเป็นที่พัก ที่พัก ที่ปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ว่าดู เวลาก็เดินก็เดินซ่อมซ่อมไปมีแต่ใบไม้เต็มไปหมด เวลาขึ้นไปกุฏิขนาดนั้นกวาดกุฏิเขาเองก็ไม่ปัดไม่กวาด อยู่ในห้องนอน ผ้าเขาไม่พับอีกต่างหาก โยนกองกองไว้อิเล็กเคขะไปหมด แปลว่าพระไม่มีกิจวัตรพระไม่มีข้อวัด ไม่มีศีลาจารวัตร ไม่ควรจะมีนะพระลูกพระหลานทั้งหลายนะได้ยินไหมหลวงพ่อพูดให้ฟัง อันนี้คือชีวิตประจำวันนะ พวกเราต้องตรวจตราดูตนเอง ไม่ใช่แต่จะไปงบแต่เรื่องสมาธิอย่างเดียวนะงบกิจวัตรข้อวัดศีลาจารวัตรของตนเองด้วย ให้ให้เป็นพระอยู่ในคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม อยู่ในหลักพระธรรมวินัยอยู่ในจริยวัตร ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แนะนำบอกกล่าวนะหลวงพ่อเองมีแต่บอกกล่าวเท่านั้นนะ ส่วนจะปฏิบัติหรือทำยังไงให้ลูกหลานคิดดูก็แล้วกันนะที่หลวงพ่อพูดเป็นยังไงมีเหตุผลไหมนะ หลวงพ่อ เองมีแต่อ้างเหตุผลให้พวกเราได้ยินได้ฟังเพราะพวกเรามาศึกษานะ มาศึกษาเมื่อศึกษาแล้วก็ต้องฟังฟังแล้วก็ต้องปฏิบัติ ปฏิบัติดูซิมันเป็นยังไง หลวงพ่อเองมั่นใจเมื่อปฏิบัติแล้ว จิตใจของเราจะมีความ <coughs> ร่มเย็นผาสุกลึกๆในจิตใจ คิดขึ้นมาเมื่อไหร่ใจของเราก็ อบอุ่นผ่องใสอย่างหลวงพ่อนี่พูดให้ฟังเลย ขนาดหลวงพ่อ <coughs> อยู่บ้านตาด <coughs> ออกมาตั้งแต่ปีสองสามหลวงพ่อยังมาเล่าให้ลูกหลานฟังปีนี้ปีหกสิบแล้ว หลวงพ่อภาคภูมิใจในการเป็นอยู่ในในช่วงนั้นหลวงพ่อทำ ปฏิบัติ ไม่ขาดตกบกพร่อง ในการ ดูแลเสนาสนะ ปัดกวาดทำความสะอาดเดินจงกรมนั่งภาวนานะ <coughs> รับพรในที่นี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพ
สัพพสันตาภวังจิโต สัพพเว รามาติกันโต เน มุโต จตุวังภวา สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโก ภาวะอภิวาทนาสี ริสานิจัง
วุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลารัตนัตยานุภาเวนะ
รัตนัตยเตชะสา
โด คาโลคาปยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยสวา สาตวัสสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต